สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนเนี่ยรับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็นไอเทม Limited ยู จี ซี ฟรีค่ะ โดยเขาจะมีการแจกทั้งหมดนะคะ สองพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ ซึ่งคำอธิบายไอเทมนะคะได้มีเขียนไว้ค่ะ ว่าคนที่จะได้รับโซดาฟรีเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นคนนะคะที่เป็นเจ้าของ Who's Coin อันนี้ค่ะ จะเป็นเหรียญนะคะที่เป็นสีทองอันนี้เลยนะ ซึ่งเหรียญอันนี้นะคะทุกคนเขาเนี่ยได้เคยแจกฟรีนะคะ ตั้งแต่วันแรกๆเลยค่ะ ที่มีการแจกไอเทม Limited ยู จี ซี ฟรีนะคะทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แจกเยอะมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยทุกคนนะคะสามารถเข้ามาที่แมปนี้ได้เลยนะ แล้วก็มารับของฟรีกันค่ะ โดยวิธีการรับมาทุกคนเราเนี่ยสามารถเดินมาที่ตรงป้ายตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัว E นะคะให้ทุกคนกดค่ะ เพียงแค่เรากดตัว E นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของ Who's Coin อยู่แล้วเนี่ยทุกคนนะคะก็จะได้รับโซดาฟรีเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้เป็นเจ้าของ Who's Coin ทุกคนที่เป็นเหรียญสีทองเนี่ยมันก็จะมีข้อความแบบนี้นะคะ ขึ้นมาที่ด้านล่างค่ะ ก็จะไม่ได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปนะคะ โอเคทุกคนสำหรับที่การรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย